ท่านผู้ชมครับ Beat the Pro presented by Teddy Auto Sale วันนี้นะครับ เราจะมาบังคับให้นักกอล์ฟมือขวา มาเล่นมือซ้ายกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับผู้ร่วมแข่งขันของเราทั้ง แปด คนกันก่อนนะครับ โปรบุญชูเรืองกิจครับ โปรถาวรวิรจันทร์ครับ โปรประหยัดมากแสงครับ ชาวลิตผลาผล ชับชัยนิราช กิรเดชอภิบาลรัตน์ พรหมมีสวัสดิ์ และโปรชินรัตน์พดุงศิลป์ครับ และมาร่วมสนุกกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ คุณชูเกียรติศรีทองเสถียรสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเราจาก Teddy Auto Sale ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรจอร์ดครับ ซึ่งก็รับหน้าที่บทบาทในการแซวเหล่าโปรชั้นนำของเราเช่นเดิมครับ ไหนเดี๋ยวเราเรามาดูก่อนดีกว่าว่าใครเล่น ผู้ที่
ผู้ที่จะเล่นมือซ้ายคนแรกครับไททาลิสครับพรหมมีสวัสดิ์ครับหรือโรมายักษ์นั่นเอง แล้วคนที่จะมาประกบพรหมมีสวัสดิ์ครับคาราเวธงไตรรงค์ประหยัดมาแสนครับ
กติกาเราไม่ยากนะครับ ให้โปรทั้งคู่ถนัดมือขวาถูกไหมครับ ไม่ได้ฟอร์มตีขวามาตลอดชีวิตถูกไหมครับ โอเค มือซ้ายนะตอนนี้นะ เล่นธงแรกก่อน ใครใกล้กว่าได้หนึ่ง point แล้วก็ขยับไปธงที่สอง แล้วถ้าจำเป็นถึงจะเล่นธงที่สามโอเคธงละ point กรรมการเคลียร์
เคลียร์ครับผม
กรรมการมีอะไรที่จะ
ผม มีหน้าที่จะไปวัดคนที่ใกล้ที่สุดนะครับอย่างเดียวให้ท่านกำหนดหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะด้วยสมาธิอย่างเดียวนะครับท่านจะประสบความสำเร็จครับแล้วเจอกันที่ธงนะฮะอ่ามีหมีนะข้าหมีนี่เองนะ
แนะนำก่อนไหม
ทรงเหมือนนักกอล์ฟ amateur เลยอะ ทรงได้
เอ้ยข้าหมีมาแล้วครับ
เอ้ยเย็นได้มาโอ้โห
ทำไมสปิน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออนุญาตวัดก่อนนะครับขออนุญาตวัดนิดนึงครับ
อืม ฮะ
ครับเหลือเชื่อครับระยะแค่นี้ชิปสองเมตรกว่าเนี่ยมันตกรอบแรกแน่นอนฮะ
โอ้โห เอาสามด้วยฮะเนี่ย
เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อครับเลขที่ออก สาม สอง ศูนย์ครับ
ครับ
ผมจะท็อปนะ
ครับ โอ้
เฮ้ย ทำเล่นไป
ครับผม
อ่า
จิ๋วเฉียดครับกินแบบว่าไร้ศักดิ์ศรีมากครับ
อาจอาจอาจจะสามหนึ่งแปดกินสามสอง เกรงใจใช่ไหมกินน้อยๆ
สองแปดศูนย์ครับโอ้โห
ชนะชนะชนะ
ชนะไปสามสิบเซนครับ
ชนะได้มาพอยหนึ่ง อ่าอันนี้คุณเริ่มก่อนบ้างธงสองครับตรงกลางครับ
ให้ลายขวามานะครับลูกวิ่งเนียนตาเหลือเกิน เลขที่ออก หนึ่ง หกหกครับ
ซ้อล่องก่อนไหมครับโปร
อย่างเดียวต้องเลยธงครับผม เลยธงไว้ครับดูดีดูดี
โอ้โหได้คืนแน่นอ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 น
โอ้ โห เลขที่ออกโอฟาวครับลูกพลิกครับห้าห้าห้าครับ
Honor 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 ได้ไปต่อตัดสินนะครับอันนี้ธงตัดสิน
เลยธงไว้ก่อน แม่นี่แหละครับบอกให้เลยธงไว้ก่อนนะฮะเมื่อกี้ฮะสองอันฮะ
นี่ สองสี่ศูนย์
สองสี่สามครับโอ้โห
ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
สุดยอดครับเลยธงไว้ก่อนเพราะเป็นทางขึ้นครับโอ้โห พรหมมีสวัสดิ์ครับ
สรุปแน่นอนครับผู้ชนะคือพรหมินทร์สวัสดิ์